สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ เช้านี้อากาศแจ่มใสดีมากเลยค่ะ แดดแจ๋เลยต้องใส่หมวกนะคะ ก่อนอื่นยกป้ายให้ดูก่อนก็แล้วกันเนาะ FC ที่เข้ามาใหม่แคปหน้าจอไว้นะคะ เผื่ออยากได้ ปุ๋ยอินทรีย์ราคาย่อมเยาแคปหน้าจอไว้จากข้างบนลงล่างนะคะ เบอร์โทรศัพท์อยู่ตรงนี้ 0807527300 อันนี้ลายป้ากิ๊กพิมพ์จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ ยุพลัย2499 พิมพ์ติดกันเลยนะคะ แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กหมดนะคะ ข้างหลังมีเพิ่มนิดหน่อยที่จริงก็มีเมล็ดผักมาเพิ่มเยอะอยู่นะ แต่ยังไม่ได้ลงรายการ แต่ถ้าสงสัยอยากได้อะไรนอกเหนือจากนี้ก็โทรหาป้ากิ๊กกันแล้วกันนะคะ พวก EM ก็มีเมล็ดทานตะวันตอนนี้งดขายก่อนนะหมดแล้วค่ะ หมดกระสอบแล้วเกลี้ยงแล้วยังไม่ได้สั่งใหม่ อันนี้ยังไม่มี เมล็ดผักชีผักบุ้งจีนนี่มีตลอดค่ะ กวางตุ้งดอกพวกนี้มีหมดนะคะ โอเค วันนี้นะคะ จะพามาทำสาวให้กระเจี๊ยบ เขียวถ้าใครปลูกแล้วหมดเนี่ยหมดลูกอย่างนี้นะคะ แต่จริงก็เหลืออยู่นิดหน่อย เนี่ยเหลืออยู่นิดหน่อย คือเราตัดกินเนาะจากข้างล่างเนี่ยเห็นไหมที่เป็นตอๆนี่คือตัดลูกเข้าไปกินนะ นับขึ้นไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เกิน 20 ลูกละ เขาหมดลูกเหลืออยู่นิดหน่อยนี่เลี้ยงต่อได้นะคะ เนี่ยกระจุกเนี่ยเลี้ยงต่อได้ แต่ป้ากิ๊กจะเอามาตัดแต่งให้ดู ว่าถ้าเราอยากให้เขาออกลูกดกอีกหนึ่งรอบ เราจะทำยังไง บางคนอาจจะเข้าใจว่า พอเขาหมดลูกแล้วก็คือทิ้งเข้าไปเขาแก่แล้วก็ปล่อยทิ้ง จริงไม่ใช่นะคะ เราเอากลับมาทำสาวได้อีกหนึ่งรอบค่ะ เราก็ จะตัดเขา จากโคนนะคะ จากตรงเหนือพื้นดินตรงเนี้ยขึ้นมาประมาณ1 ฟุต 1 ไม้บรรทัดนะคะ เราก็จะตัดเลย ตัดทิ้งเลยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเอ็นๆอย่างนี้ นะเอ็นเหมือนจะล้มเขาจะได้ออก แทงแขนงออกมาดีค่ะ เหมือนเขาจะล้มเขาจะตายละ นะแล้วก็กดลงไปเอ็นๆอันนี้คือจากประสบการณ์ที่ป้ากิ๊กทำดูนะเขาจะ แทงหน่อออกมาได้ดีแล้วก็ เราก็จะมาพรวนดินนิดๆนะคะ เพื่อที่จะเติมดินเติมปุ๋ยให้เขา
มากกว่า
ที่จริงก็ไม่แน่นหรอก
เอาตรงกลางเนี่ยมันแอบอยู่ข้างล่าง
ที่จริงก็ไม่แน่นค่ะเนี่ยแต่เราก็จะ พรวนนิดๆเพื่อที่เราจะเติมปุ๋ยเติมดินให้เขา อันดับแรกจะใส่ปุ๋ยก่อนแล้วค่อยเอาดินกลบนะคะ เพราะดินยุบไปเยอะแล้ว
เอาไปเอียงให้เห็นหน่อย
ถ้าใครมีพวกฟักทองแก่กล้วยสุกมะละกอสุกเราก็เอามาบำรุงให้เขา ใส่ลงไปเพราะว่าเขามีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเยอะเร่งการออกดอกออกผลติดลูกดีค่ะ ลูกดกแล้วก็เติมขี้ค้างคาวไปประมาณ1กำมือนะคะ โรยไป ทับกับเปลือกกล้วยเปลือกมะละกอฟักทองถ้ามีเนาะ เราก็เติมดินเข้าไปค่ะ ดินก็ไม่ต้องปรุงอะไรหรอกดินร่วนซุยธรรมดาของป้ากิ๊กเป็นดินใบก้ามปูที่หมักทิ้งไว้ ก็ตักมาใช้แล้วก็เอากลบให้เขา แล้วก็ ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมี EM นะคะ ก็เอาผสมน้ำรดให้เขา ป้ากิ๊กเอา
ถังเจาะรูเปล่า
จุลินทรีย์ใส่ไปหน่อยละ
ถังเจาะรูเปล่า
เจาะสิ ต้องเจาะรูนะคะถังปลูกผักเพราะว่า จะได้ระบายน้ำน้ำจะไม่ขังถ้าขังรากเขาจะเน่า เนี่ยเลี้ยงไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาเดี๋ยวจะเอาต้นที่ป้ากิ๊กทำให้ดูแล้วทำไว้ก่อนนะคะ ทำไว้ก่อนเพื่อที่จะเอามาให้ดูว่ามันจริงไหม ลากตรงนี้ออกมาก่อนนะคะ ต้นนี้เลย
เอียงมาเอียงมาให้เห็นเอียงบิดข้างมาดิอย่างเงี้ย
อย่างนี้นะคะ ต้นนี้ตัดไปแล้ว1 ฟุตจากดินขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วก็เอ็นเข้าไว้ เมื่อกี้ก็เอ็นลงมาติดขอบถังนี่เลยค่ะ ก็ให้ปุ๋ยให้อะไรไปแล้วเนี่ยเห็นไหม น่าจะอาทิตย์กว่าแล้วล่ะ ดูสิ แทงแขนงออกมา พร้อมกับออกดอกใหม่ อีก1รอบ เนี่ยลูกนี้แป๊บเดียวก็จะเก็บได้แล้วนะเนี่ย เห็นไหมคะคุณลุง
เห็น
เห็นนะ แล้วก็ข้างบนนี่เป็นช่อโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะคะที่เป็นช่อนี้ก็ก้านเขาก็จะยืดขึ้นไปก้านดอกปลายดอกก็จะออกมาทีละดอกทีละดอกอย่างนี้นะคะ หลายดอกแล้วแต่ละแขนงมีหมดเลยค่ะเห็นไหมอันนี้ก็อีกแขนงหนึ่ง แขนงนี้ก็มีหลายลูก เนี่ย เอาให้ดูว่า ต้นแก่แล้วต้นเก็บหมดลูกแล้วสามารถที่จะ เอามาทำสาวได้อีกค่ะ ใบล่างก็เอาออกได้ เห็นไหมเหมือนกับปลูกใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วกระเจี๊ยบนี่ดกด้วยนะ เก็บได้นานค่ะแต่ละครั้งเป็นที่ป้ากิ๊กนับให้ดูนะ ประมาณ20ลูกนะ แล้วถ้าปลูกสัก5กระถางโอ้โหมีเก็บกินทุกวันค่ะ เก็บกินทุกวันต้นนั้นต้นนี้เผลอแป๊บเดียวนี่โตแล้ว นะ ลองไปทำดูเดี๋ยวให้ดูอีกต้นก็คืออันนี้ เพิ่งจะตัดไปนะคะเพิ่งจะตัดเพราะว่าที่จริงอันนี้ต้องตัดหมดแต่เนื่องจากว่าเขายังมีดอกมีลูกให้เราอยู่ก็เลยอันนี้เป็นแขนงนะคะ อันนี้เอาไว้ให้แก่สัก2 วันก็น่าจะ 2-3 วันก็น่าจะเก็บฝักได้แล้ว อันนี้ก็ยังมีอยู่เนี่ย เราก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเก็บชุดนี้เสร็จนะคะชุดนี้เสร็จก็จะตัดให้หมดเลยค่ะตัดเพื่อให้เขาแตกแขนงออกมาใหม่แล้วก็เอาไว้เก็บกินลูกอีกต่อไป ปลูกกระเจี๊ยบครั้งเดียวนะคะ กินได้หลายเดือนแล้วก็คุ้มมากๆเลยไม่มีพื้นที่ก็ปลูกได้นะกระถางอย่างเงี้ยแล้วป้ากิ๊กไปเห็นคลิปของคลิปหนึ่งที่เขาหอยนี่เยอะจริงๆเขาเอาขวดน้ำ6 ลิตร มาปลูก ขวดน้ำ6 ลิตรก็ปลูกได้แต่ว่าปลูกต้นเดียวอย่างนี้อย่าใส่หลายต้นนะป้ากิ๊กก็เลยทดลองเอาเพาะเมล็ดไว้แล้วแต่ถ้าได้ผลยังไงออกลูกออกผลมันคือ ทำแล้วได้ผลสำเร็จออกมาดีก็จะแนะนำต่อนะคะว่าทำอย่างนี้นะไม่เปลืองดินด้วยเนาะขวด6 ลิตรนะคะเล็กกว่านี้เยอะเลยอันนี้ดินก็จะเยอะ แต่ป้ากิ๊กยังไม่แน่ใจนะมันคนละสายพันธุ์หรือเปล่าที่เขาทำทำไมมันออกดอกต้นเตี้ยๆก็ไม่สูงแล้วก็ออกดอกดี เราไม่รู้จะหาสายพันธุ์เหมือนเขาได้ไหมแต่ก็เอาของเรานี่ละปลูกจะลองดูเนาะถ้าได้ผลยังไงก็จะ มาอัปเดตให้ดูเพาะไว้แล้วนะคะโอเคเนาะ ใครดูแล้ว ยังไม่ปลูกก็ไปปลูกสักกระเจี๊ยบ ถ้าใครอยากได้พันธุ์นะคะไม่มีเมล็ดพันธุ์ซื้อปุ๋ยป้ากิ๊กขอไปได้เลยนะ แต่ถ้าใครไม่ซื้อปุ๋ยมีจำหน่ายนะคะเป็นถุงสั่งมาได้เลยค่ะเมล็ดกระเจี๊ยบเขียว แต่ถ้าปลูกกินไม่เยอะซื้อปุ๋ยป้ากิ๊กขอเมล็ดกระเจี๊ยบเขียวสักหน่อยก็จะจัดให้ไป ก็เก็บไว้เยอะค่ะโอเคนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามค่ะถ้าใครกดติดตามแล้วก็ไม่ต้องค่ะแต่ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมคลิปป้ากิ๊กมาตลอดเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ